สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลย์วันเสาร์นะครับ มาเลย์วันเสาร์ของวันที่5นะครับเสาร์ที่5นะ สีม่วงนะครับสีม่วงนะครับวันเสาร์ที่5วันเสาร์มาเลย์วันเสาร์นะครับ ที่5สิงหาคม 2566 นะครับสำหรับมาเลนะครับก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะจะมีให้ชมทุกๆวันเสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะครับ เสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะครับเวลา 6:35 น.นะครับ 6 โมงเย็นนะ35 นาทีนะครับของทุกวันเสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกๆวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพุธนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้าง 5 สิงหาคม 2566 วันเสาร์นะครับมาเลย์วันเสาร์ออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับ 6:35 น.นะครับเด่น 6 7 8 นะครับขอเน้นที่ 6 นะครับรอง 7 นะครับกับ 8 นะ 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6 6 5 5 6 นะครับ ส่วน7นะครับ7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7 7 1 1 7นะครับมันสลับกันนะ ชุดวินนะครับ2 3 4 5 6 7 8นะครับวินกันนะครับประมาณนี้นะครับ เอามาดู ทั้งหมดนะครับอันนี้นะครับ เด่น6 7 8นะครับขอเน้นที่6กับ7นะเด่นสุดนะครับ6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6 6 5 5 6 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7นะครับประมาณนี้นะครับ ใครจะรูดก็รูดที่6นะครับเป็นหลักนะ รูดที่6นะครับส่วน7เป็นตัวรองนะครับ8เป็นตัวกันนะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ ลองมาดูที่71นะครับ71นะ61นะ63 65 73 75นะครับเลขคี่นะเป็นหลักนะที่เหลือนั้นเป็นตัวรองก็แล้วกันนะครับส่วนทางนี้ก็คือ ชุดวินนะครับข้างล่างนะนี่ครับประมาณนี้นะครับ มาเลย์วันเสาร์นะครับ 6:30 นนะ 6:35 น.นะได้ไงได้กินกันนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับเข้านะ เข้าบ่อยเดินดีอยู่เหมือนกันประมาณนี้แต่เป็นคู่ คู่ เจาะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ รูดนะครับเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆนะครับพบกันใหม่มาเลวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก็แล้วกันขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้กรีดกันนะครับที่สำคัญก็คือมันนี่รับเงินรับเงินนะครับ รวยๆลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ สวัสดีครับ